พลังงานในเดือนมิถุนายน สภาอาร์คทูเรียน มิติที่ 9 ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะรายงานให้ทุกคนทราบว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ พลังงานในเดือนมิถุนายนนี้จะช่วยให้คุณไปได้ไกลขึ้นและลึกขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้คุณเข้าถึงของประทานฝ่ายวิญญาณของคุณได้มากขึ้น และความสามารถสำหรับพวกคุณที่มีของขวัญอยู่แล้ว คุณจะยิ่งได้รับของขวัญมากขึ้นไปอีก สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ใช้ของขวัญของคุณ คุณจะได้รับสิ่งที่จำเป็น ในการทำเช่นนั้น ทีนี้มาถึงส่วนที่ยุ่งยากเมื่อคุณเข้าถึงของประทาน ฝ่ายวิญญาณหรือความสามารถแล้ว งานของคุณก็ไม่เสร็จ จากนั้นคุณจะต้องใช้สิ่งที่คุณได้รับ คุณต้องทำตัวให้พร้อมสำหรับมนุษยชาติที่เหลือในฐานะผู้เยียวยา ช่องทาง พลังจิต ญาณทิพย์ สื่อ หรืออะไรก็ตามที่เป็นพรสวรรค์ หรือความสามารถของคุณ คุณต้องเต็มใจ ที่จะออกไปที่นั่น แม้ว่าครอบครัวของคุณอาจไม่เห็นชอบ แม้ว่าคุณอาจไม่ได้อาศัยอยู่ในสถานที่ ซึ่งโอบรับสิ่งเหล่านี้ คุณต้องสามารถบอกคนอื่นได้ว่า นี่คือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ และคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเองเท่านั้น แต่เพื่อพวกเขาด้วย มันช่วยได้ถ้าคุณรู้ว่ามีคนกำลังมองหาคุณ และสิ่งที่คุณทำ มากกว่าที่คุณคิด มีจิตวิญญาณที่ตื่นขึ้นบนโลก ทุกวันนี้มากกว่าที่เคยเป็นมา และแน่นอนว่า มีวันนี้มากกว่าเมื่อวาน และนั่นก็เป็นความจริง ไม่ว่าคุณจะได้รับข้อความนี้เมื่อใด เพราะผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ตื่นอยู่เสมอ และในขณะที่พวกเขา ทำ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาต้องการการสนับสนุน พวกเขาต้องการเข้ารับการรักษา ด้วยวิธีที่ต่างออกไป สิ่งที่คุณทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น จะกลายเป็นสิ่งที่คุณสอนให้คนอื่นทำในที่สุด คุณจะเชี่ยวชาญในของขวัญของคุณ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่มันอย่างเต็มที่ และคุณจะตระหนักว่าคุณต้องการให้คนอื่นได้รับของขวัญเหล่านี้เช่นกัน คุณพร้อมที่จะรับมากขึ้น เพราะคุณทำงานหนักกับตัวเองมาก ล้างจักระ เซลล์ ร่างกาย จิตใจ ร่างกาย อารมณ์ของคุณออกไปมาก คุณพร้อมที่จะก้าวขึ้น และเป็นมากกว่าแค่ส่วนหนึ่งของกลุ่มวิญญาณ ผู้ตื่นรู้ คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ให้ตื่นขึ้นและสูงขึ้น คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ในการรักษาและมองเห็นโลกผ่านสายตา ที่แตกต่างกัน อย่างแน่นอน และพลังงานเหล่านี้ ในเดือนมิถุนายน 2023 พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้ว เพียงปล่อยให้พวกเขาเข้ามา และรับรู้ว่าคุณมีการสนับสนุนที่คุณต้องการ และมันมาจากเบื้องบน มันมาจากสิ่งที่ไม่ใช่ทางกายภาพ เช่นเดียวกับทางกายภาพ คุณพร้อมแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องได้รับของขวัญใดๆ และคุณไม่จำเป็นต้องเกิดมา พร้อมกับมัน หรือทำมันเช่นกัน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป ลงลึก และช่วยเหลือผู้คนมากกว่า ที่คุณเคยเชื่อว่าเป็นไปได้ พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ